สบายดีป้าลุง สบายดีสุขูสุโคตสุมังสุบอน มื้อนี้ก็เข้ากันมาสู่ช่องน้องดำป้าลุง พากันปอกแม่ต่อพากันปอกลูกต่อป้าลุง นี่ ลูกปอก
แม่โตอยู่ใส
ลูกต่อ
ต้นต่อต่อข้างมัน
มีต้นใหญ่เลยเนี่ย มีต้นใหญ่ๆเนาะ น้องเงาะไปเอาเนาะ
น้องหยอดแล้ว
หาว่ามีสองอันสองอันนี่
บ่มีสองบ่
มีสองมันเหนียว
เอาครูมาจะใช่นี่
บ่กล้าเข้าไปเอา
ครูมาจะใช่นี่
แม่มันบินวุ่นๆปานนั้นยังตอมปุดปัดปุดปัดอยู่
เออเฮ็ดนั่นน่ะยังสบายกว่า
อ้าตัวครูออกครูออก
อืม นี่กินแม่มันนี่
กินแม่แต่กะ
นี่แม่มัน
กินมันก็สิเป็นหยัง
ไล่มันโผล่ถ้าถ้าจะโดน
แม่มันเลิศ
อืม มันแม่นได้สองขามเนาะ
อืม นี่เพื่อน ปอกออกเนาะ
บอก
ไป
ที่ไปใส่
เอาเถอะ
ฮะ
เอาเถอะไป
เอาเอาตัวแล้วเอาผึ่ง
เอาไปห้างพึ่งใช้น้ำมัน
เอาอีกใช้ไป บอกไปแล้ว
ถ้าน้องดำไง ป้าห้างพึ่งอลิเตียนน่ะ
เอาอีกใช้
มันไล่เสือต้องน้ำใช้
อืม
มันมีน้ำได้
อืม
มาเฮือนพี่แล้วบ่เล่นมาเฮือน
ใครที่
พี่น้องเอาต่อมาเลยไปเอาผึ่งอีกเลยพี่น้องเอ้ย
อืมจะแม่นร้ายคัก
เมื่อวานนี้หยอดก็เอาวันมีตอนตอนเรียนตามมาเลยเลย
อย่าบายครับมันสิมุน
เรียนเอาเลย
มันจิมุนอาเมียนขัวกิน สิขัวเดี๋ยวนี้ ฮะ
ดีกว่านี่นี่
สิขัวเดี๋ยวนี้
อย่าเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดปอกออก
จะไม่อยากโจกยาย
ปล่อยแม่มัน
อยู่ใส่อยู่ใส่ทางอันนี้นะ
ดึงออกจากคอเอา
อยู่ใส่แบบนี้
กินแน่น่า
แม่น้องดำไปเอาตะกี้นะ
ไหลวะ
จับอันเจอันจับอัน เจด
ไม่อย่าเอาแม่มันนี่
เคาะลงบัด เคาะลง
ำไปกับเจดำพี่น้องเอ้ย โดนหนทางนี่ มันไล่
แล้วก็ไป
อ๋อก็ไหลฉัน
เกือบท่านเกือบเลยมาท่านบ่
เก็บเอาลง
มันแหลงก็ไม่ได้ย่าน
บ่ยะแล้วบ่มีน้ำหมดเด้อ
ที่เดือดลงน้ำใช้
อืม
ห่วยเดินเลิกหน้าว่าไปต้องเห็ดเห็ดเห็ดดอกแล้วก็
ยังยังยัง
ตักไปใส่
ลงไปแล้ว ลงในหน้าบ่
อืมมันก็โขบ
อืม คุ้มครบเนาะ
ไม่ยังว่าใหญ่เอาเลยเอาเลยดำทำ
เอาแม่มากับมีพี่น้องอ้าโธ่
ก้อยก็
จับดูนะ
แม่
ยอม
อะไรมันออกอะไรมันออก
มันก็แม่อ่อนมันยิก
อะไรมันออก
กินโลดดำเลย
ว่า
อะไรมันออกเลยเล่นอะไรมันออกเลย
ยำตอดวะ ยันตอดว้ายบ่เล่นนะเนี่ยยังติงงุยๆอยู่
ถามเดียวกันลายเนาะ
อืม ร้ายได้ยังไง
มีสองถาดนะ
ว้ายอยู่มือก็มี
เอาออกรถ
ท้องขาดนั่นแหละขัวโลด
แม่อ่อนมัน
ขัวยิบหัวมันนะ
อันนี้ก็ไปหอยเล่นเอาไม่หอยอันนี้ หางมัน เปิดแฟลช
ดำเลย
เปิดมือ
หยานคือกันได้ทางนี้ก็ได้
ไม่อยาก ตอด
นี่กับแม่มัน
ดึงออก นี่ นี่
มันแม่ใหญ่โหเนาะ
โอ้ไม่แซ่บเลย
เออใกล้ใกล้ใกล้เกือบมันตอด
เราก็ยังกะเอาพวกกัน
เขา
ข้างใหญ่ก็นี่ค่อยปัวไปเอาไปเอาอยู่หอยมุง
อืม
เจเตยปีนขึ้น
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ต่อนะบลูโอ้
ต่อฐานเดียว
จังหน่อยเพิ่นเอานิ่มมาเองนี่ไปลง
เพิ่ง
เพิ่ง
เพิ่งหน่อยมันไหลบ่มีน้ำโดดได้
นั่นก็ยังกูยังบอกเลย
แม่มันเด้อแม่มันเด้อว้าย
ก็ยังบอกว่าให้แลนคุ้มเฮือน
ใครที่มันสิบ่นำบิ๊กคอมเลนบ่
เบิด เบิด
มันแล่นมาน่ะก็ร้อยกิโล
เบิด
<laughs> ผู้แรกออกสวรรค์กึก
อุ้ยแม่มัน
นี่ไปลุง ก็ได้ลายเติบขัวได้บัดนะ
โอ้ยแม่มันแม่มันแม่มัน
แม่ไม่ต่อ
อืมบ่แม่นแม่มันแม่ต่อ
แม่ต่อ
จะแม่มัน
จิขัวแล้วนี่
ยัง
เฮ้ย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 แม่มัน
ยังทาทาเพิ่งบ่
ทาเพิงทาเพิงไปไปเอาเพิงไป
แม่มัน
ไป
ไปแม่ได้ไหม
ไป
ไป
กูไปเลย
ตอนนี้แม่น้องดาวก็ได้ปอกออกแล้วเลยเนาะ ได้เติบเด้อทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
พี่น้องเอ้ย
บายบาย
แม่มันก็มีพี่น้องเอ้ยไต่อยู่นี่
บายบาย
มีฉันแล้ว
อ่ะมันตอนนั่งยิ้มซะ
<laughs> ทกออกว่าถ้าไปเบิ่งต้นเพิ่นเอาอัน
เอา
ห้างเพิ่งห้างเพิ่งมาปะลุงถ้าไปเบิ่งตอนเพิ่นเอาห้างเพิ่งมาเนาะ
น้องยิ้ม
ถ้าตอนกวนตอบลุง ตอนนี้ก็ ยังบ่ได้กลัวดอกแต่แบ่งกันแล้วเนาะ ก็เบิดแล้ว น้อง หนวดก็ไปเอายังบ่ทันได้มาน้องดำก็ไปแล้ว แต่ น้องดำบอกจะซื้อซับไปเอาเนาะ มึงเป็น ลายเด้อ จักว่าเพิ่นมาแล้วบ่จักเนาะ ก็มีแม่มัน เพิ่นไปเอากับอืมพ่อน้องที่ลงเงินไกลๆนี่แหละเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นก็ไปเอาน้ำบ่อน้องที่เก่า ไปเอา พึ่งเด้อ คันมันได้ก็บ่ได้ต้นน้ำบ่ได้เบิ่งเอ้ย ปุ้ยตอนนี้ยามค่ำๆนะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสิบโมงปลายไปแล้ว บ่ายสอง ยังบ่ทันได้นอนอยู่ใช่ไหม ยังท่า นี่มาอยู่ยังบ่ทันได้มาท่าเพิ่ง อันนี้อุ้ยแม่มันบ่กล้าจับดอกน้อง จังนั้นมันก็ออกลูกใหม่ เห็นบ่ห้องแตนในเงินถึงเงินนะปลุง ดวงดาวสีขึ้นไปเบิ่งปลุง จะว่ามีห้องแตนนั่นนะปลุง ทำดีนะปลุง จะเป็นห้างยังอยู่ในเทิง ห้องห้องแตน สะงามงามปลุง จักแมวไฟมาขัน สองหัง หังแตนอันนี้สิเป็นหังแตนเพราะ ไม่ วงกลมอยู่ในนี้นะปะลุง ก็สิประมาณนี้แล้วเด้อ เห็นบ่ปะลุงเทียงดำขึ้นไปถ่ายให้เบิ่งนะเนาะ อันนั้นจะเป็น หัง หังแตน ซึ่งที่เป็นแตนกาบมาจากหรือแตนธรรมดา แตนกาบน่ะตอดเจ็บปะลุง แต่แตนธรรมดานี่ตอดไข่หน่อยหนึ่ง แล้วว่าคันแม่นี่ตอดโอ้ยทำสิเป็นนักปะลุงเลย แต่ว่าเพิ่นเอาได้เพราะว่ามี มีไฟแสกอูดเอาปะลุง น้องดำก็สิบ่ได้ เบิ่งวิธีการเบิ่งเนาะว่าน้องดำจะไปนำไปบ่ทันเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ไปเอายังบ่ทันได้มาอยู่เนาะ ไปเอาตอนนี้สิไปเอาเพิ่น เพิ่นให้ น้องดำขึ้นมาเอามันไม่เสียให้ โอ้เป็น เด้อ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  เด้อ เยอะเลยนะฮะ มีแต่ตัวใหญ่ๆไปลุง นี่แหละลุง ก็ทุกคนในเคยสิเคยกินแบบว่าขัวขายตามเมือง เมืองเมืองไทยอะไรลุงขัวขายนะ ตัวขัว ขัวแบบนี้แหละลุงอยู่แถวตลาดนัดนะลุง ก็สิมีอยู่ดอกแต่ ก็บ่หลายดอกประมาณสองสามกรัมก็เศร้าบาท มันก็สิบ่หลายเพราะมันช่วงนี้มันอึดแน่นะ น้ำมันก็แพง เว้าแล้วก็น้ำมันก็แพงกว่า เงินขึ้นน้ำมันก็ขึ้นของก็ขึ้นปลุงเอ้ย ของขายนี่แหละขึ้นตลอด ปลุงกินนี้เราก็สิลาเพราะเราสิได้ไปนอนท่า ปลุงกินน้ำพบกันใหม่นี้ก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็แบบส้มซองลองดอนในปลุงขอบคุณน้องลาไปแล้วสบายดี